มาเรียนกี่มอวะ จงคนมึงกับกูวันนี้นะอันดื้อกี่มอวะ มันนวดก็เกี้ยนไว้แล้ว หน้าร้านนั้นมึงอันเลยรับนวดเป็นเบอร์เรอ โบราณนะมึง ไอ้เบอร์เรอกูแดงตึงกองหม้อเนาะ มันเลยหน่อยมันนี่เตะปนี้นะเออ แต่เดี๋ยวใจนี่นะ เดี๋ยวกูอยากไล่เดี๋ยวใจก็ ยังไม่รู้ เว้ย ไอ้จริง ว่าหน้ากะรีก็อยากรู้ก็ ไม่รู้ เดี๋ยว แม่ไก่ควัก แม่เล่าอย่างเหมือนกันได้แม่เล่ากับแม่ไก่ควัก แม่ไก่ควัก แม่เล่า แมงดา แมงวี แมงเนียง เราอีเนียงแมงดา เอาแมงดา เด็กแค่ข้าวเลยเว้ย รับแค่คนจ้า เออ
มากันนานหรือยังจ๊ะ
พ่อมาครับ
อ๋อ สวัสดีนะจ๊ะป๋า
วาย ร้อยเด็กอยากป่าเลยมันจึงกู ตั้งๆไม่ใจรู้ว่าคำว่าป่านี่คืออะไร ไอ้ไรไอ้เต็งป่าป่าก็คือรุ่นเองอยู่ไม่พอแล้วป่ากับรุ่นเพื่อน มันแรงไงที่หาย
มานานหรือยังจ๊ะป๋าคะ
เพิ่งมาจะนู้
ค่ะ นั่งก่อนนะจ๊ะ
จ้า
มากี่คนนะ
มาต้องคนแบบนี้
อ๋อ มาสองคนแล้วคะ
ครับ
ป๋าทำอะไรคะ
ไอ้พอดีป่าจะลงพอดีมาแต่ใกล้ปาม
ว้าย ขายกี่ตันจ๊ะ
ช่องไล่กัน
ทำไมน้อยอ่ะ
ไอ้ปั๊มล้นลงจากรถไก่โจร พี่พ่อก็บึนร้นเดี๋ยว เจียเกียดเม็ดกูเลย
ป๋ามีสวนปาล์มด้วยเลยจ๊ะ
ครับ
คนหลังนั้นใครอ่ะ
เด็กเต่งปั๊ม แมวแกคุยเต่งเขาแกแล้ว กูเต่งในหัวได้ตาย เห็นดูมันป้ามาเกี่ยวกัน
เลยจ๊ะ
กลับมาช่วยตื้อเบียร์ ตื้อเบียร์ป่า
ไม่เคยเห็นหน้าป๋าเลยป๋าไม่อยู่ที่นี่แหละคะ
ป่าไม่ใช่คนที่นี่ ป่าอยู่ตุ ป่ามา ที่นี้ด้วยความ เพื่อจะดู
แต่ป๋าไม่ใช่คนที่นี่
ไม่ป่าคนที่อื่น
มาทำไม
มาตำเล่ ไว้ตำเต้นรถมือจ้อง
อ๋อเลยจ้า
ครับ พอดีจังมายี่สิบคัน แต่ว่ายังไม่ได้ใจตา ฮันในเจอเจียกไว้แล้วนี่เนาะ เสร็จแล้วว่าตาเดือนใดโอ้ให้เจ๋งยังไม่ได้แรกแล้ว
ป๋าไม่ต้องรีบกลับนะจ๊ะป๋า
จ้า นั่งนานๆเลยนะป๋าน้องเอาใจป๋าเก่งอะป๋าอยู่นาน
เรื่องเอาใจบริการร้านนี้บอกป๋าได้เลยว่าไม่ต้องห่วง อืม
เอาไปเลยยี่จีบ จักแล้วป๋าจักแล้ว ป๋าเราไม่เจ๊จักตอน
ป๋าใจดีจังเลยให้รางวัลหนู อืม
เอาไปเลยยี่จีบ เว้นไว้ถือข้าวเคยมั่งเวอป่าเวอ ไว้ลูกไปโรงเรียนมั่งเวอ